สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Crypto News ประจำวันที่ 31 สิงหาคม 2025 นะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจความเคลื่อนไหวล่าสุด แล้วก็แนวโน้มของ XRP กันค่ะ จากข้อมูลที่เรามีโดยเฉพาะเรื่องที่สถาบันเริ่มให้ความสนใจมากขึ้น แล้วก็มีสัญญาณทางเทคนิคที่น่าจับตาด้วย มีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลย คือการที่ Gumi อะค่ะ บริษัทเกมยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่น เขาเข้าซื้อ XRP ล็อตใหญ่เลยนะ มูลค่าถึง 2.5 พันล้านเยน
ครับ 2.5 พันล้านเยน
มันน่าคิดนะคะว่า เอ๊ะ ทำไมรอบนี้ถึงเป็น XRP ไม่ใช่ Bitcoin เหมือนครั้งก่อนๆที่เขาเคยซื้อไป
นั่นน่ะสิครับ
เอาล่ะ เรามาลงรายละเอียดเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่าค่ะ คือข้อมูลระบุว่า Gumi ซื้อ XRP ไป 2.5 พันล้านเยน หรือก็ราวๆ 17 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
อืม ไม่น้อยเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งมันมากกว่าตอนที่เขาซื้อบิตคอยน์เมื่อปีก่อนต้อง 2.5 เท่าน่ะ ตอนนั้นซื้อไปแค่พันล้านเยนเอง
โห ต่างกันเยอะเลย
แล้วเหตุผลที่ Gumi เขาแจ้งออกมาก็คือบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ที่ทำร่วมกับ SBI Holding
อ๋อ SBI ที่เป็น partner ใหญ่อยู่แล้ว
สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้ไม่ใช่แค่ตัวเลขนะผมว่า แต่มันเป็นนัยยะเชิงกลยุทธ์มากกว่า คือมันสะท้อนว่าอาจจะไม่ใช่แค่การซื้อมาเพื่อเก็งกำไรเฉยๆ
อืมอืม
แต่มองเป็นการลงทุนเพื่อจะใช้ประโยชน์จริง ๆ ใน Ecosystem ของเขาเองเลย ซึ่งมันก็สอดคล้องกับที่บิลมอร์แกนทนายความที่ตามเรื่อง XRP มาตลอด เขาเคยให้ความเห็นไว้อะครับ ว่าบริษัทใหญ่ ๆ เนี่ยอาจจะเริ่มมอง XRP เป็นเหมือนสินทรัพย์คงคลัง หรือ Treasury Asset ไปแล้ว
อ๋อ Treasury Asset คือเหมือนถือเก็บไว้ใช้งานจริง ๆ ไม่ใช่แค่ซื้อซื้อขายขาย
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย คือถือไว้เพื่อใช้งานหรือเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ระยะยาวมากกว่าแค่สินทรัพย์ดิจิทัลทั่วไป
เข้าใจค่ะ แล้วการเคลื่อนไหวของ Gumi ครั้งนี้มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นแบบโดดๆ ใช่ไหมคะ เหมือนมีปัจจัยอื่นมาหนุนด้วย
ใช่เลยครับ
อย่างที่ข้อมูลเราระบุมาก็มีเรื่องที่ Ripple เพิ่งชนะคดี SEC ไป อันนี้น่าจะช่วยเรื่องความเชื่อมั่นของสถาบันได้เยอะเลย
อันนี้สำคัญมากครับ การปลดล็อกเรื่องกฎหมายเนี่ยเรื่องใหญ่เลย
แล้วก็ยังมีข่าวที่SWSIFT เขากำลังทดสอบการโอนเงินโดยใช้ XRP Ledger ด้วย
ครับ อันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีเรื่องการใช้งานจริง
รวมถึงเคยมีข่าวว่าชื่อ XRP เคยถูกเอ่ยถึงในแผน US Crypto Reserve ของทรัมป์ด้วยเหมือนกัน ปัจจัยมันดูเข้ามาพร้อม ๆ กันเลยนะคะช่วงนี้
ใช่ครับ คือเรื่องชัยชนะคดี SEC เนี่ยถือว่าเป็นการปลดล็อกอุปสรรคทางกฎหมายสำคัญในสหรัฐ ซึ่งเป็นสิ่งที่สถาบันเขาก็งนกันมาก
อืมอืมแน่นอนค่ะ
พอเคลียร์ตรงนี้ได้ความมั่นใจมันก็กลับมา ส่วนการทดสอบของ SWSIFT เนี่ยแม้จะยังแบบว่าอยู่ในช่วงเริ่มต้น แต่มันก็เป็นการส่งสัญญาณถึงศักยภาพการใช้งาน XRP Ledger ในโครงสร้างการเงินระดับโลกได้จริง ๆ นะครับ คือถ้าเราเชื่อมโยงภาพใหญ่มันเหมือนเป็นการวางตำแหน่ง XRP ในฐานะเครื่องมือสำหรับการโอนเงินข้ามพรมแดนที่ มีประสิทธิภาพ
พอภาพรวมปัจจัยพื้นฐานมันดูมีทิศทางที่ดีขึ้น แล้วในมุมมองทางเทคนิคบ้างล่ะคะ จากกราฟของCasty Trades ที่เราดูกันมีอะไรน่าสนใจบ้างคะ
ครับ ถ้าดูตามกราฟเนี่ยจะเห็นรูปแบบที่เรียกว่า symmetrical triangle หรือสามเหลี่ยมสมมาตร
สามเหลี่ยมสมมาตร
อธิบายง่ายๆ ก็คือเหมือนราคามันกำลังแบบว่าบีบอัดตัวอยู่ในกรอบที่แคบลงเรื่อย
อ๋อ เหมือนสะสมพลัง
ๆ ใช่ครับ ซึ่งตามหลักเทคนิคแล้วเนี่ย รูปแบบนี้มักจะตามมาด้วยการเคลื่อนไหวของราคาครั้งใหญ่ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ตอนนี้แนวต้านสำคัญที่ต้องจับตาดูเลยก็คือระดับประมาณ 3.08 ดอลลาร์
3.08 ดอลลาร์
ครับ ถ้าทะลุผ่านแล้วยืนเหนือระดับนี้ได้เนี่ย จะเป็นสัญญาณยืนยันขาขึ้นที่แบบว่าชัดเจนเลย
แล้วถ้ามันยังไม่ผ่าน 3.08 ล่ะคะ หรือว่าเกิดปรับตัวลงมา
ครับ ถ้ายังไม่ผ่านแนวรับสำคัญที่ต้องจับตาก็คือบริเวณ 2.99 นะครับ ตรงนี้เป็นแนวฟิโบนัชชี 0.382 ด้วย
2.99
ถ้าราคายังยืนเหนือระดับนี้ได้ก็ยังถือว่าโอเค ยังดูดีอยู่ แต่ถ้าหลุดลงมา แนวรับถัดไปที่น่าจะมีความสำคัญก็คือช่วง 2.89 ถึง 2.78
อ๋อ มีแนวรับถัดไปอีก
ครับ ส่วนพวก indicator อย่าง RSI เนี่ย ตอนนี้ก็อยู่กลางๆนะครับ บ่งชี้ว่ามันยังมีแรงพอที่จะเคลื่อนไหวได้ทั้งขึ้นทั้งลง
อืก็คือยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่
ครับ แหล่งข้อมูลบางเจ้าเขาก็เสนอว่าการทยอยสะสมแถวๆแนวรับ 2.89 ถึง 2.99 ถ้าเห็นราคามีสัญญาณยืนได้ ก็น่าจะเป็นกลยุทธ์หนึ่ง แต่หัวใจสำคัญจริง ๆ ก็คือการ break out ทะลุ 3.08 ดอลลาร์ขึ้นไปให้ได้ เพื่อยืนยันภาพขาขึ้นครับ
ค่ะ
คำถามสำคัญก็คือ ไอการ break out ที่หลายคนรอคอยเนี่ย มันจะเกิดขึ้นจริงไหมแล้วก็เมื่อไหร่
สรุปประเด็นสำคัญที่เราคุยกันวันนี้นะคะ 1 ก็คือการซื้อ XRP ครั้งใหญ่ของ Gumi ที่ดูเหมือนจะเน้นเป้าหมายเชิงกลยุทธ์จริง ๆ ร่วมกับ SBI มากกว่าแค่เก็งกำไร
ครับผม
2 คือปัจจัยแวดล้อมต่างๆ เริ่มจะเอื้ออำนวยมากขึ้น ทั้งเรื่องคดี SEC ที่จบไป แล้วก็การทดสอบใช้งานจริงอย่าง SWIFT
ครับ ปัจจัยบวกเริ่มมา
และ 3 คือสัญญาณทางเทคนิคที่กำลังก่อตัวในรูปแบบสามเหลี่ยม เหมือนรอการระเบิดราคา โดยมี 3.08 ดอลลาร์เป็นแนวต้านสำคัญที่ต้องจับตากัน
ใช่ครับ และจากข้อมูลทั้งหมดนี้เนี่ย มันก็มีคำถามที่น่าคิดตามมาเหมือนกันนะครับว่า การที่สถาบันอย่าง Gumi เข้ามาอย่างมีนัยสำคัญแบบนี้ บวกกับสัญญาณทางเทคนิคที่กำลังก่อตัว มันอาจจะกำลังปูทางไปสู่ความเป็นไปได้ของXRP ETF ในอนาคตหรือเปล่า
อืม ก็น่าคิดนะคะ
หรือว่านี่จะเป็นแค่จุดเริ่มต้นของการที่สถาบันการเงิน หรือบริษัทต่างๆ จะหันมาให้ความสำคัญกับ XRP ในฐานะสินทรัพย์เพื่อการใช้งานจริง ๆ มากขึ้น แทนที่จะถือแค่บิตคอยน์อย่างเดียว
เป็นคำถามที่น่าติดตามมาก ๆ เลยค่ะ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Crypto News ของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานจะได้ไม่พลาดข่าวสาร แล้วก็การวิเคราะห์ดีๆ ในโลกคริปโตแบบนี้อีกค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ